มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลกเปิดศูนย์การเรียนรู้ไก่เหลืองหางขาว ทางด้านของรองคณบดี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลก เป็นประธานเปิดศูนย์การเรียนรู้ไก่เหลืองหางขาวจังหวัดพิษณุโลก ภายใต้โครงการอนุรักษ์ พันธุ์พืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเปิดโครงการเกษตรบ้านกลาง อนุรักษ์ไก่พื้นเมืองครั้งที่ 3 โดยมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมและให้การต้อนรับค่ะ
ค่ะ ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภณาสำราญนะคะ ก็กล่าวว่าการเปิดศูนย์การเรียนรู้ไก่เหลืองหางขาวจังหวัดพิษณุโลก และโครงการเกษตรบ้านกลางร่วมอนุรักษ์ไก่พื้นเมืองครั้งที่ 3 ได้รับความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางปศุสัตว์จังหวัดพิษณุโลก และชมรมอนุรักษ์และพัฒนาไก่พื้นเมืองเหลืองหางขาวเกษตรบ้านกลาง และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลก เพื่อเป็นการยกระดับวิถีการเลี้ยงไก่พื้นเมืองในจังหวัดพิษณุโลก รวมถึงเชื่อมโยงความเชี่ยวชาญของแต่ละหน่วยงาน ให้เกิดการบูรณาการร่วมกัน เป็นแนวทางในการอนุรักษ์สายพันธุ์ และการพัฒนาเลี้ยงไก่พื้นเมืองในท้องถิ่นอย่างยั่งยืน กิจกรรมนะคะก็ประกอบไปด้วยการบรรยายให้ความรู้เรื่องประวัติความเป็นมาของไก่เหลืองหางขาวนเรศวรของจังหวัดพิษณุโลก โดยนายสัตวแพทย์นิสิตตั้งตะการพงศ์อดีตปศุสัตว์จังหวัดพิษณุโลก และการประกวดไก่สวยงามตามอุดมทัศนีจำนวน 9 รุ่น และการแข่งขันไก่ตั้ง ไก่ต่อ ขยันขันจำนวน 3 รุ่น ชิงถ้วยรางวัลและใบประกาศนียบัตรค่ะ